สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับลัคนากุมภ์ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม เป็นราศีกุมภ์ คนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไร คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองน่ะจะต้องใช้ชีวิตในแนวทางไหน ฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับปรุงใช้กับชีวิตของคุณได้นะคะ อันไหนที่ดีให้คุณรับไว้ อันไหนที่มันไม่ดีก็ขอให้คุณผ่านไปได้ อย่าเก็บเอามาใส่ใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร เอาล่ะ เรามาฟังกันดีกว่าว่าชาวกุมภ์คุณจะเจอเจออะไรบ้าง เอาล่ะค่ะ ชาวราศีกุมภ์ การงานการงานของคุณคือดาวอังคารนะคะ ตอนนี้ดาวอังคารมาทับลัคในช่วงเมษายน ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วย อย่าใจร้อนนะคะ มันทำให้คุณน่ะ คือดาวอังคารเปรียบเสมือนดาวแห่งการเดินทาง ดาวแห่งการอดทน ดาวแห่งความลำบากของคุณอยู่ในตัวของคุณทำให้คุณต้องมีความอดทน แล้วก็ใช้ความพยายามมากกว่าเดิม มันเป็นสีสันทำให้คุณเหมือนกับว่าให้ผ่านอุปสรรคตรงนั้นไม่ได้ บางคนก็อาจจะเป็นการเดินทางโยกย้าย หรือต้องหมุนเวียนพลังงานในตัวเองให้มันวิ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ บางครั้งนะคะ ตัวคุณน่ะอาจจะไม่ได้ไปไหน แต่จะมีคนเข้ามาเอาปัญหาเอาอะไรมาให้คุณช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งของดาวอังคารนะ มันเหนื่อยจริงๆ แต่มันก็ทำให้คุณนะมีกิจกรรมให้คุณได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างน้อยก็คือตัวคุณต้องระมัดระวังในเรื่องทำอะไรต้องมีสติ บางทีอาจจะเบลอๆอาจจะเหนื่อยๆค่ะ เพราะว่าเหนื่อยกับอะไร เหนื่อยกับการงานการเงินของตัวเอง เหนื่อยกับคนรอบข้าง หรือว่าเหนื่อยกับคนที่เข้ามาเอาความทุกข์ความสุขมาปรึกษาคุณนะคะ งงๆกับชีวิตพอสมควร อดทนนิดนึงค่ะ ใช้สตินิดนึงนะคะ อาจจะอดทนไปสักสิบห้าวันครึ่งเดือนนะคะ พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกสบายนะคะ บางทีอาจจะมีงานด่วนเข้ามา อาจจะมีงานที่คุณแบบไม่ทันได้คาดคิดเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรีบทำให้มันเสร็จตามกำหนดการตรงนั้นที่เข้ามาด่วนๆนะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ ท้าทาย น่าสนใจนะคะ มีเกี่ยวข้องอะไรกับใหม่ๆที่คุณจะได้ แล้วก็เดินทางไปในที่ใหม่ๆ หรือได้ทดสอบโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณคิดว่า มันน่าจะทำได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดนะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำแล้วนะคะ เดือนสองเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อย จริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงกันทุกวันนะคะ อะไรที่เร่งเร่งด่วนให้ทำก่อนอย่ารีรอ เพราะว่างานด่วนตรงนี้อาจจะทำสร้างงานสร้างเงินให้คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าชาวราศีกุมเป็นชาวธาตุลมแล้วก็เป็นคนใจร้อนทำอะไรเร่งด่วนจะได้โชคได้ลาภแล้วก็การเงินก็จะดีนะคะ บางทีอะนะคะ ช่วงขึ้นช่วงครึ่งเดือนเนี่ย คุณอาจจะติดต่อเจรจาพูดคุยกันหลายๆครั้งซ้ำๆดีลงานกันหลายๆครั้งเพื่อให้โปรเจกต์ตรงนี้ผ่าน คุณอาจจะต้องคุยคุยคุยกับคนคนนี้ให้เข้าใจก็ได้อย่าท้อค่ะ อย่าท้อเลยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะความอดทนความพยายามที่มีอยู่ในตัวเรามันยังไม่มากพอ ยังไม่มีพลังพอที่จะทำให้งานสำเร็จคนคนนั้นสำเร็จ คุณต้องใช้ความพยายามอีกนิดนึงอดทนค่ะ แล้วคุณจะไปถึงเส้นชัยนะคะ พอถึงพอบันถึงเส้นชัยตรงนั้นแล้วค่ะ คุณจะได้เห็นว่าโอ้ตัวเองมีความพยายามแค่ไหน อดทนมากแค่ไหน ความสำเร็จที่ได้มามันสมศักดิ์ศรีกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะ บางทีน่ะ การการมีค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีนะ เพราะว่าคุณอาจจะได้เดินทางทำโปรเจกต์ใหม่ หรือมีคนเข้ามารบกวนในเรื่องการเงินของคุณ คุณอาจจะซื้ออาหารเสริมบำรุงตัวเองบ้างนะคะ ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองให้ดีๆด้วย เนี่ยจะเสียเงินไปกับตรงนี้ อาจจะเสียเงินไปเกี่ยวกับการกินนะคะ การดูแลตัวเอง การดูแลคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันกับคนอื่น ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้น่ะ ในเรื่องความรักของคุณอาจจะโดดเด่นนิดนึง มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาชอบนะคะ มาให้ใจอะไรอย่างนี้คุณก็ดูไปก่อนนะ เพราะบางครั้งมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราวที่ทำให้คุณมีความสุข แต่หลังจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณอีกนั่นแหละว่าคุณจะเตรียมพร้อมรับมือยังไง อาจจะมีคนอิจฉาริษยาคุณก็ได้ อาจจะมีคนคอยกลั่นแกล้งไม่ชอบคุณอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีคู่แข่งนะคะ อย่างที่สองก็คือบางทีคุณไม่ยอมแพ้อะ บางทีอ่ะคุณไปชอบแล้ว คุณไปจีบใครแล้วเนี่ย คุณจะมีความพยายามมากนะคะ บางทีคู่แข่งที่คุณมองว่าน่ากลัวอย่างเงี้ย คุณก็พร้อมสู้ด้วยนะ เพราะบางทีมันเหมือนเป็นเรื่องท้าทายให้คุณเกิดมีพลังขึ้นมาก็ไม่ยอมเขาเอาเอาซะอย่างนั้นเลย อยากจะเอาชนะเขาอย่างนั้น คุณเหมือนอยากจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันผ่านไปได้ นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนยังไงแล้วก็ขอให้คุณ อาจจะเดินทางไปไหนมาใดด้วยกันไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มีเวลาให้กันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันด้วย เหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับมันอาจจะ ทะเลาะกันบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีอะ ต่างคนต่างก็อยากจะเอา เหมือนกับไม่อยากจะทำตามใจคนอื่นอะอยากจะทำตามใจตัวเองเหมือนกับต่างคนก็ต่างอยากจะเอาใจของตัวเองมาเป็นที่หนึ่ง ชาวราศีกุมภ์คุณต้องระวังตรงนี้นะคะ อยากไปขัดแย้งอะไรยอมได้ก็ยอมนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีกุมภ์จะไม่ค่อยยอมคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ <coughs> บางที ตัวคุณน่ะชอบอิสระมีคน มา เจ้ากี้เจ้าการคุณก็รู้สึกรำคาญอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังภูมิแพ้อากาศด้วยนะ เพราะร่างกายของคุณบางทีมันอาการอารมณ์ของคุณมันเปลี่ยนแปลงทำให้ร่างกายของคุณนะเขาเหมือนกับว่า <coughs> แปรปรวนไปนะคะ ดูแลตัวเองด้วย อาจจะเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศตรงเนี้ย คนที่อยู่ ต่างประเทศหรือว่าห่างกันกับคนรักเนี่ยก็ พยายามที่จะใช้คำพูดนะคะ ที่จะให้ตัวเองเย็นลงด้วยนะ บางทีอยู่ห่างไกลกันพูดคุยคนรักแล้วมันรู้สึกว่า มันโมโหไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างนี้ขอให้คุณระงับอารมณ์ให้ดีนะคะ ความอดทนตรงนี้จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณของคนเราอะ มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็ตาม มันก็เป็นเหมือนอดีต แล้วคุณจงจำอดีตตรงนั้นไว้เพื่อที่จะมาแก้ไขในปัจจุบันนะคะ อย่าเอาอดีตอะมาซ้ำเติมปัจจุบันให้มันเศร้าหมอง แต่คุณจงเอาอดีตของคุณที่มันผิดพลาดไป แล้วเอามาแก้ไขให้ปัจจุบันมันดีขึ้น หากเหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้ว และมันจะเกิดขึ้นมาอีก คุณจงเอาตรงนั้นล่ะค่ะ มาแก้ไขปัญหา นะคะ เอาละค่ะ ชาวกุมภ์คะ ไม่ว่าตัว เดือนเมษาเนี้ย ตัวคุณจะเป็นอย่างไร ดวงดาวจะวิ่งไปทางไหนนะคะ ขอให้คุณมีสติใช้ชีวิตประจำวันของคุณให้ดีนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันยาก สิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ คุณจะทำได้ขึ้นมาค่ะ แล้วคุณก็จะมีพลังใจ แล้วก็อย่าไปอย่าลืมนะคะ เสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองด้วย มีคบเพื่อนคบกัลยาณมิตรที่ดีก็ ขอให้คุณดูแลรักษาเขาให้ดี เพราะกัลยาณมิตรที่ดีน่ะ มันหายากค่ะ เอาล่ะ ขอให้ชาวกุมโชคดีในเดือนเมษายนนี้ด้วย สวัสดีค่ะ